ก็ประมาณสัก30นะครับแล้วก็ ค่าประชาสัมพันธ์ค่าอะไรก็มูลค่าสัก10 ล้าน
อืม
production เนี่ยก็จะมีเยอะไงคือละครเวทีมันจะมีค่าสถานที่ค่านักแสดงแต่งเพลงอะไรต่างๆเยอะเครื่องแต่งกายอะไรพวกนี้ผู้กำกับ เยอะซึ่ง จะเห็นว่า เราทำละครครั้งนี้ คนที่มาร่วมงานเป็นมือหนึ่งของประเทศเกือบทั้งหมดเลยนะครับ
อืม
เริ่มจาก เจ้าของบทประพันธ์คุณถ่ายเถาสุจริตกุลเนี่ยก็ถือว่า เขาก็หวงบทประพันธ์ของเขาเยอะนะ
อืม
ดอกส้มสีทองอะไร
อืมอืม
คุณสมเถาสุจริตกุลเนี่ยก็เป็นนักแต่งเพลง
ค่ะ
ระดับโลกเลยนะ
อืม
แล้วยังได้คุณทฤษฎีณ พัทลุง ที่เป็นอำนวยเพลงก็ได้วงของสยาม อะไรเนี่ยของสยามพีลูน่าฟิลฮาร์โมนิกที่เป็นของคุณสมเถานะครับแสดงทุกรอบก็จะไม่เหมือนคนอื่นนะ
ฟิลฮาร์โมนิก
แล้ว
ทุกรอบ
คุณทุกรอบ
คุณอดิศักดิ์ตั้ง
คุณโก้แซกแมนก็มาจะมาคือเดิมเนี่ยเขาอย่างที่บอกเนี่ยเขาแค่ว่าจะมาอัดเสียงนั่นเองแต่พอเขาเห็นแล้วเขาก็เลย
คุณอดิศักดิ์คะคาดหวังกับอันนี้ยังไงเรยา
คือเท่าที่เราจริงๆเราเตรียมการมาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เดือน ตุลาพฤศจิกาปีที่แล้วนะครับ
อืม
ว่า ก็เริ่มจากว่า คุยกับทาง อาจารย์ไผ่เถา วาง sequence ของการทำงานตัวละครที่เราต้อง คือก็ต้องตั้งเป้าก่อนเลยว่า ตัวแสดงนำนักแสดงนำก็ต้องเป็นคุณชมพู่ นะครับแล้วคุณชมพู่เนี่ย ก็พอทราบข่าวว่าทางอาจารย์ไผ่เถาอยากจะทำละครเวทีคุณชมพู่ก็แสดงความสนใจ
ค่ะ
บอกใจมาหมดเลย นะ
ไม่
<laughs> แต่ว่าเพียงแต่ว่า คุณชมพู่ก็ขอเวลาเคลียร์คิวละครต่างๆกับทางช่อง3เขาก็ไปเคลียร์คิวให้ทั้งหมดเดือนกันยาตุลาก็เป็นคิวของละครเรยา
อืม
ทั้งหมดไม่มีละครอื่น
ที่บอกว่าเล่นทุก